สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มีเรื่องให้ปลื้มปริ่มกันอีกแล้วครับ กับมือเซตกัปตันคนเก่งของเรานะครับ พู่พรพรรณเกิดปราชญ์ ล่าสุดสถิติการเซตออกมาแล้วนะครับจาก เอฟ ไอ วี บี ผู้สามารถคว้าอันดับหนึ่ง Best Setter ก็คือการเซตยอดเยี่ยมในขณะนี้นะครับ หลังจากจบสนามที่สอง จากผู้เล่นทั้งหมดเลยนะครับ โดยเธออยู่อันดับที่หนึ่ง ซึ่งมีคะแนน สองร้อยเก้าสิบ คะแนน ดีใจกับผู้จริงๆนะครับ เธอก็ผ่านอะไรมามากมาย มาวันนี้ได้พิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนเห็น ว่าเธอไม่ธรรมดา ด้วยการคว้าเบสเซตเตอร์ในขณะนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ แต่ผู้สามารถทำได้ แล้วเธอสามารถทำหน้าที่สองอย่าง ทั้งการเซตและการเป็นกัปตันควบคู่กันไป ได้อย่างดีงามนะครับ ขอชื่นชมจริงๆครับผู้เก่งมากๆครับ